สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีก็จะมาแยกเบี้ยพริกนะคะ นี่พริกของป้าวรีมีสองอย่าง เดี๋ยวเราไปแยกกันเลยค่ะ วิธีย้ายพริกนะคะ ก่อนที่เราจะย้าย มาใส่ใน กระถางเนี่ย เราก็ ทำการรดน้ำก่อนนะคะ เนี่ยแบบนี้นะ ป้าวรีจะย้ายพริกอันนี้ก่อน เราก็ทำการเจาะเลยค่ะ เจาะรูเนี่ย เอ่อ ป้าวรีจะใส่กระถางเดียวกระถางเดียวเลย วันนี้ฝนไม่ตกนะคะเพื่อน แต่ลมแรงมากเลย แต่ป้าวรีก็ อยู่ในโพลิทาโน่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าวรีจะนับต้นค่ะ ว่ามันมีกี่ต้นนะ จะใส่แค่กระถางเดียวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดต้นนะ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด พอดีเลย หนึ่งกระถาง เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเราทำ เนี่ยเราทำแบบนี้นะคะ เจาะเป็นรูๆอย่างเงี้ย อืม พอเราเอาออกมาเราก็ได้เอาเข้าไปเลยเนาะ ทำการแยกออกมาเลยค่ะ นี่ ง่ายๆนะ แบบนี้นะ เราก็หยิบใบเข้ามา อืม อืม ลากยาวเลย นี่ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวป้าวรีจะใส่ให้หมดนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะ ป้าวรีก็ได้แยก ออกมาแล้วหนึ่งกระถาง เดี๋ยวทำการรดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปแยกอีกอันหนึ่ง นี่ ป้าวรีรดน้ำเลย อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเก็บค่ะ แต่เอาไว้ในโพลิทาโน่ไม่ได้นะคะ ยังต้องเลี้ยงเขาใน อ่า กรีนเฮาส์ในบ้าน เลี้ยงด้วยไฟก่อนนะ เพราะว่า พริกเนี่ยเขาทนหนาวไม่ได้ค่ะ ปีนี้ป้าวรีไม่มีพริกไทยค่ะ พริกของไทยเราอ่ะ เดี๋ยวป้าวรีเตรียมดินใส่กระถางก่อนนะ ก็มาแยกเหมือนเหมือนกันนะคะ ป้าวรีจะทำเหมือนเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่พอเราได้ดินอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ กระถางก็หักแล้วหมดอายุแล้ว นี่นะคะให้ได้เสมอขอบค่ะนี่นะ เวลาเราให้น้ำมันจะได้ไม่กระเฉาะออกค่ะเห็นไหมเขาจะมีขอบให้เรา รดน้ำไปค่ะ เอาละค่ะป้าวรีก็ แยกพริกอีกกระถางหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ เอาชื่อของเขามาใส่ในนี้ค่ะ นี่ป้าวรีได้เพาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะคะ ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง เอามาใส่ตรงนี้ค่ะเราจะได้ไม่ลืมว่าพันธุ์อะไรนะ รดน้ำเข้าไปค่ะ คลิปนี้ขอแยกเบี้ยผักค่ะ นี่แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะนี่นะเสร็จแล้ว เนี่ยแยกไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ เนี่ยเราแยกไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ พอเขาโตมามีใบจริงออกมานะคะสักใบสองใบ ประมาณนี้เราก็ แยกใส่กระถางเดี่ยวค่ะตอนนี้เราทำอย่างนี้ก่อนนะคะ นี่นะเดี๋ยวต่อไปป้าวารีก็ จะแยกไทม์ค่ะอันนี้เป็น herb นะเป็น herb ของฝรั่งค่ะ ไทม์นะคะเพื่อน นี่ที่มันที่มันเป็นต้นเล็กๆเนี่ยนะ มันเป็น herb ค่ะเพื่อน อ่าที่ป้าวารีปลูกนี่เห็นดอกเขาสวยเนาะ แล้วเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนป้าวารีก็ จะแยกเขาแค่สองกระถางนะคะ จะทำเป็นสองกอนี่นะ เล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูว่าป้าวารีทำยังไงนะคะ แยกทีละต้นออกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กนิดเดียวเองนะใส่ทีละต้นดีกว่าค่ะ ตอนแรกว่าจะเออเนี่ยไอ ใส่เข้าไป ทีละสองสามต้น ป้าวรีคิดว่าเอาทีละต้นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ป้าวรีใส่ลงไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่เพราะว่าเขา เป็นเบี้ยเล็กๆเองค่ะ นี่นะ เล็กมากเลยนะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าป้าวารีอ่ะใส่ลงไปยังไงนะ เดี๋ยวป้าจะย้ายมาใส่ให้เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่นะป้าวารีก็ จะเก็บเขาไว้ ที่โพลิทาโนที่นี่นะคะ ป้าวารีได้แยกเต็มแล้วหนึ่งกระถางเดี๋ยวป้าวารีจะแยกอีกกระถางหนึ่งแล้วก็มีจะแยกอีกกระถางน้อยจะเอาไปให้เพื่อนที่ทำงานค่ะ เพราะว่าเขาให้เมล็ดพันธุ์ป้าวารีมานะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆอันนี้ อันนี้เป็นหัวหอมนะคะ อันนี้ที่ป้าวรีเพาะมาจากเมล็ดค่ะ เดี๋ยวป้าวรีจะแยกนะคะ อันนี้ก็แยกนะ อันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้ เนี่ยป้าวรีก็จะใส่ในล็อกนี้นะคะ อันนี้ป้าวรีใส่แบบล็อกเล็กนะ ค่ะ เวลาไปปลูกป้าวรีจะได้ปลูกได้ง่ายๆ เดี๋ยวใส่ดินลงไปเลยค่ะ อ่าเพื่อนๆคะนี่นะ ป้าวรีก็ได้แยกเสร็จแล้วค่ะ ได้ได้สองถาดไม่ใช่ คือถาดหนึ่งมันก็มีสี่สิบ สี่สิบล็อกนะ ป้าวรีก็ แยกได้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบต้นเนาะ จะทำแปลงเดียวแล้วก็ปลูกให้เต็มไปเลยนะ เอาให้ถี่ๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ ป้าวรีก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปดูซิว่าป้าวรีวันนี้ แยก เบี้ยได้กี่อย่างค่ะ นะคะ ขอลาตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เบี้ยพริกค่ะ เบี้ยไทม์